กราบสวัสดีน้องๆชาว ROV Free Fire Roblox City ครับทุกคนที่ท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่วงราชา1-1สุ่มจะลองไม่ใครไปเข้าอีกแล้วนะครับน้องๆถ้าใครจะ1-1กับพี่ก็อยู่ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าใต้คอมเมนต์หรือแอดไลน์มาที่ DV763 นะครับอ่ะคือแบบเล่นวัดเชิงเสียค่าห้อง50 บาทไม่มีกฎไม่มีกติกาเล่นตัวอะไรก็ได้นะครับอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือเดิมพันขั้นต่ำคือ500 บาทนะครับน้องๆพี่ว่าไม่มีใครกล้ากับพี่หรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เป็นราชา1-1ระดับสูงไงน้องๆไม่มีใครกล้าสู้กับพี่หรอกโอ้ยตัวคอกนี่มันบวกกันยากน้องเดี๋ยวพี่บวกกันกับมันตัวหนึ่งแล้วก็พี่ตัดคลิปเป็นคลิปสองเลยนะครับเพราะว่ามันบวกกันไม่ตายครับมัน late game อะเอาง่ายๆน้อง คือมันบวกกันแล้วมันไม่ตายเว้ยคือมันเคลียร์แต่คลิปมันก็จบแล้วน้องๆคือมันหนีอย่างเดียวไงเดี๋ยวพี่คิวมันตัวหนึ่งปุ๊บแล้วก็พี่ก็ตัดไปคลิปที่สองเลยนะครับก็คือแบบไปเล่นกับคนที่สองครับเพราะว่าไอตัวนี้มันตัวมันคอกครับน้องๆ ถามว่าตัวพี่สู้มันได้สู้ตัวพี่สู้มันได้นะครับแต่มันเสียเวลาบวกน้อง ใช่ปะตัวมันตีติด stun ไกลๆอ่ะมันไม่ได้มาตีจ่อๆกับพี่อ่ะตัวพี่มันเสียเปรียบอยู่แล้วใช่ปะ ใช่ปะ ว่าน้องเห็นปะ คือฆ่าได้ตัวหนึ่งก็จบไปเลย หรือว่าฆ่าไม่ได้แต่พี่ก็กดยอมหรือว่ามันกดยอมก็ได้อะไรแต่มันคงไม่กดยอมหรอกเพราะว่าตัวมัน กระโปงน้องเอาง่ายๆ ตัวมันกระโปงหมาอ่ะ ตัวมันกระโปงอ่ะเดี๋ยวพี่คิวมันได้ตัวหนึ่งแล้วพี่ก็กดยอมครับ โอ้ยเฮ้ย ไอ้กด flicker ไม่โดนไอ้กด execute ไม่โดน เอเวลสี่แล้วนะ เวลสี่แล้วนะ เวลสี่นะ มันหนีว่ะคิวมันไม่ได้ว่ะ จริงพี่จะคิวมันได้ตัวหนึ่งพี่ก็กดยอมไปนะเพราะว่าตัวมันกระโปงครับมันดัด late game นะมันก็ใช้ skill อย่างเดียวอะตัวมันไม่บวกอะ ตัวมันบวกสู้พี่ไม่ได้เว้ย ตัวมันคอกเขาเรียกง่ายๆว่าคอก อ้าวเก็บเลือดต่อให้น้องๆเข้าแผนเขาเรียกว่าเข้าแผน เขาเรียกว่าเข้าแผน เขาเรียกว่าเข้าแผนไอ้น้อง เอ้ย flicker จนได้ flicker จนได้กดเละเลยน้องๆดูดิ คือกดเละ ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่ามันเจอระดับสูงพี่ไง เจอระดับสูงอย่างพี่ไง มันก็เล่นเคลียร์ creep แล้วแต่ตัวมันก็เล่นเคลียร์ creep แล้ว มันรู้ว่าตัวมันสู้พี่ไม่ได้น้อง มันก็เล่นเคลียร์ creep แล้วครับแล้วออกไปตัดเลือดนะ เปิดก่อนได้เปิด อะไรอะไรอะไรใส่เหรอใส่เหรอน้องใส่เหรอพี่ไม่หนีด้วยพี่ใส่สูตร โอ้สายฟ้าแสนโวลต์ สายฟ้าแสนโวลต์ จะจ่อไม่โดนกูก็ไปเล่นใกล้ๆก็ได้แล้วมันก็กดยอมมั้งน้องๆ พี่ไม่ต้องแบบไปแบบ แบบว่าพี่ไม่ต้องไปกดยอมหรอกมั้งเดี๋ยวมันก็กดยอมเองมั้ง ไม่รู้อ่ะ พี่ส่วนมากพี่ก็จะทำให้พวกข้อกดยอมอ่ะ มันเป็นวิถีของแบบระดับสูงอย่างพี่อยู่แล้วไงน้องๆอันนี้พี่ไม่ได้เก่งเกินไปด้วยเพราะพี่ใช้แค่0%เองถ้าพี่เล่นนี้นะ พี่เล่นแค่0%เองกันในบ่อเลย ในบ่อเลย โอ้ยทำไมพี่เก่งเกินบ้างน้องดูดิ เอายังไงกูเอามึงนะ เอามึงนะ เอามึงนะ บอกแล้วว่ากูเอามึงนะ เอามึงนะเอาหนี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 ป้อมแตกนะพี่เล่นจบเร็วแล้วนะครับเพราะว่าอะไรพี่ไม่ปาหนีคอกหรอกครับเพราะว่า ลีลาครับเล่นกับข้อพี่จบได้จบเลย พี่เป็นราชา1-1ไงมันจะมา ต่อรองให้คอกไม่ได้นะครับน้องๆ จบได้ก็จบเลยไม่ใช่แบบว่าพี่กลัวแพ้นะตัวมันคอกพี่ไม่กลัวแพ้หรอกน้อง ตัวมันคอกกูไม่กลัวมึงแพ้กูไม่กลัวแพ้หรอกเว้ย กูไม่กลัวแพ้หรอกกลับบ้านไป รอให้มันกลับบ้านนะครับ รอให้มันกลับบ้านนะครับได้จัดเลือดแล้ว ได้จัดเลือดแล้ว กดยอมไอ้โง่ กดดิ กดยอมยังอ่ะ ควายตัวก็โง่1-1พี่ไม่เคยแพ้อยู่แล้วพวกคอกพวกควายอย่างเงี้ยนะถ้าใครอยากหนึ่งก็พี่ก็หน้าโปรไฟล์นะครับเอาบอกเก่งๆด้วยไม่เอาแบบข้อๆแบบนี้ด้วย carry เล่นได้ทุกตัวเล่นได้ทุกตัวไม่มีจำกัดนะครับ ดูดิชนะคอกอ่ะไอ้พวกกระจอกอะครับใน1-1มีแต่พวกกระจอกกับพี่ตบมาหมดแล้วฟอร์เรนหยานอะไรอะไรมาลงมาหลอด อะไรอารมณ์อะไร fighter ทุกตัว assassin ทุกตัว carry ทุกตัวนะครับต่อให้หมดเลย roam ทุกตัวนะครับอยากเจอว่ะอยากแพ้ว่ะคงไม่มีใครแพ้ไม่มีใครแพ้มาชนะพี่ได้หรอกเพราะพี่ไม่เคยแพ้ไง มีแต่พวกคอกอะครับที่แพ้ ใน1-1อ่ะคือพวกคอกนะครับที่แพ้แต่พี่ไม่เคยแพ้นะเว้ย อ่ะลีด้วยเราลีด้วยครับถ้าเขาแพ้เราอ่ะ